แม็กให้ด้วย ดาวเพียงแค่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นไม่มีเก็บเพิ่มนะคะ ซื้อได้ทุกอาชีพเลย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับซาร่าเช่นเคยนะคะ วันนี้ซาร่าเตรียมรถที่จะส่งมอบให้ลูกค้าตัวนี้นะคะ เป็นเจ้า ปาเจโร่ Sport ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัว ปาเจโร่ จี ที Plus นะคะ ราคารถอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นสี่พัน สำหรับสีปกตินะคะ สีขาวเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เป็น หนึ่งสามเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้ซาร่าจัดโปรอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าซาร่าแถมอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะ ชิ้นแรกนะคะตัวนี้ตัวอักษร ปาเจโร่ Sport ตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีเงินหรือสีดำนะคะ เอาที่ตามใจคุณลูกค้าชอบได้เลยค่ะ ชิ้นที่สองตัวนี้นะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ เป็นของ Sport Rider นะคะ ชุดแต่งตัวนี้มีทั้งหมด แปด เวอร์ชันนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกได้ตามที่ต้องการได้เลยค่ะ ตามมาด้วยด้านข้างนะคะ ตัวนี้ คิ้วล้อนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ หรือว่าเลือกเป็นสีตัดกับตัวรถก็ได้นะคะ แล้วแต่คุณลูกค้าเลือกเลยค่ะ ตามมาด้วยตัวนี้นะคะ จุดเด่นของเราเลยตัวนี้ซาร่าเปลี่ยนแม็กให้นะคะ เป็นขอบ ยี่สิบ นิ้ว คุณลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะคะ ไม่มีเก็บเงินเพิ่มเลยค่ะ ตามมาด้วยด้านข้างนะคะ ตัวนี้เป็นกาบข้างนะคะ เพิ่มความแข็งแรงความแกร่งให้กับรถ ทำให้รถดูสปอร์ตและใหญ่ขึ้นนะคะ แถมฟรีให้ค่ะ ตามมาด้วยด้านข้างนะคะ ตัวนี้ครอบมือเปิดเป็นสีดำนะคะ ทำให้การใช้งานง่ายขึ้นแล้วก็ไม่เป็นรอยนะคะ ยืดระยะเวลาการใช้งาน ตามมาด้วยด้านข้างนะคะ สเกิร์ตท้ายรถนะคะของ Sport Rider มีให้เลือกไม่ว่าจะเป็นท่อเหลี่ยม ท่อกลม หรือท่อคู่นะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกแบบได้นะคะ ตามที่ต้องการได้เลยค่ะ ตามด้วยตัวอักษรท้ายรถนะคะ ปาเจโร่ Sport ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกติดหรือไม่ติดก็ได้ ถ้าแถมก็ซาร่าแถมให้ฟรีค่ะ ตัวนี้เป็นประตูไฟฟ้านะคะ ออกแบบมาจากโรงงานนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้า ในการขับขี่มากยิ่งขึ้นค่ะ ตามด้วยภายในตรงด้านกลางนะคะ จะมีจอกลางมากับตัวรถให้นะคะ คุณลูกค้าสามารถเชื่อมต่อกับสาย เอช ดี เอ็ม แอล นะคะ ดู YouTube ได้ขณะการเดินทางนะคะ ทำให้สะดวกเพลิดเพลินมากยิ่งขึ้นนะคะ มาที่ด้านหน้านะคะ เบาะหนังสีดำเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ปรับได้ แปด ทิศทาง หน้าจอระบบทัชสกรีนนะคะ มี cruise control และ Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้เลย ปุ่มสตาร์ทนะคะ กดปุ่มสตาร์ทที่ตัวรถไม่ต้องใช้กุญแจไขที่คอพวงมาลัย ง่ายในการใช้งานนะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณลูกค้า สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย กับสิ่งที่ซาร่ามอบให้คุณลูกค้า คุณลูกค้าสนใจติดต่อผ่านซาร่าได้นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด สาม สาม แปด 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 ซื้อได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค้าขาย ขายของออนไลน์ พนักงานบริษัทนะคะ กู้ร่วมได้นะคะ คนค้ำไม่เช็คแบ็คลิสต์ บริการส่งรถฟรีทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ เวลาทำสัญญา ถ้าสนใจโทรหาซาร่าได้เลยนะคะ เดี๋ยวซาร่าขอไปดูรถให้คุณลูกค้าต่อก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ